นั่นนะพี่น้องเนาะคืออันทั้งเอื้อยกินข้าวแล้วบ่เหมือน
อันข้าวเที่ยงยังบ่กิน
ก็กินยังเที่ยงยังบ่ทันกินอยู่
โดย
โอ้ คือว่าจังซั่น จังไดอยู่คนเดียวยังบ่อยากบ่
โดย
<laughs> อยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีแนวกินแน่
บ่มีแนวกิน นี่กินแจวไม่ใช่แจว
ไผ
นี่
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตเด้อเนาะ
เลย
นี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แจ่ว แจ่วหัวจังไข่บ่นะ
แจวกับผัก นี่ผักผักอัน
เอ
นั่นดอกแคแน่
อ โอเค
โดยผัก <laughs> ผักอันนั้น
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ย มาพบกับบ่าวคำคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็คืออันมื้อนี้เนาะพี่น้องทางบ่าวคำก็ได้เดินทางลงมาอยู่ที่อัน อ่าเฮือนของ อ้ายหยังก็
ไม่
อ้ายคำใบ
โดย
โอ้อ้ายคำใบพี่น้องเอ้ย ผู้ที่ว่าเฮือนเราบ่มีอันหลังคานะบ่มีสังกะสีมุง แต่ว่ามารอบนี้คือเห็นสังกะสีเพิ่น อ่า มาแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ายังบ่ทัน มุงเบิ่ง เพราะว่ามีอันข่าวดีพี่น้องเนาะข่าวดีมื้อนี้ก็คืออันทางบ่แสนเพิ่น อ่าได้ อ่ามีอัน ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ ให้ซื้อผ้าห่มผืนนอน มาฝากมาต้อนแล้วก็อ่า หม้อไฟแน่ โอ้เนาะก็คือสิ หุ่งแจ้งบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าบรรยากาศมันก็ถือว่าโล่ง ไปไปไปขออนุญาตขึ้นเฮือนในเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
นี่เด้พี่น้องเอ้ยข่าวที่ว่า อ่าทางบ่แสนเพิ่นลากมาเนาะกับ อ่าโอ้ พวกกันไหนล่ะ อ่า
กันได้กันฮะ
ทางบ่จิตเพิ่น เนาะ
ยานมันหัก
เฮ้ย แต่ย่านแท้พี่น้องเอ้ย นอนกลางคืนนี่บ่หนาวบ่เอ้ย
โอ้หนาวแล
เป็น้นี่ใด
ว
บัดนอนหลับอยู่บ่ซะมันหนาวแบบนี้
โอ้ ยนอนบ่หลับแล้วนอน
นอนบ่หลับครับ
เลย
อืม
หนาวนี่
ลมหนาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จังว่าเด้อเนาะ
โดย
แต่ว่าไปใส่กันเบิดมื้อนี้
อันนั้นไปโบสถ์
ไปโบสถ์เมื่อโบสถ์
โดย
อืม คืออันทางครอบครัวเอื้อยนี่เชื่อศาสนาคริสต์บ่
โดย
อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อวันอาทิตย์เด้มื้อนี้เนาะ
โดย
เพิ่นเมื่อโบสถ์
โดย
ก็อยู่คนเดียวมื้อนี้
โดยลูกก็ไปน้ำพอ
<laughs> ลูกก็ไปอันน้ำพ่อซ้ำเนาะ
โดย
บัดนี้เพิ่น สิกลับมาน่ะประมาณจักโมงเอ้ย
สี่โมงแหละ
ไกลบ่โบสถ์ที่ว่า
อันนั้นหันแต่อันนั้นเด้แต่แต่ตลาดใหญ่หันมันขิว
ทางออกนี่
โดยอันนี้นี่ตลาดใหญ่พู
ตลาดใหญ่ทางลงสวรรค์พุ่น
โดย
คือทางเอื้อยแต่เก่าได้บ่ได้เมื่อบ่แต่เก่าเมื่ออยู่บ่เคยเมื่ออยู่บ่
อ่าเมื่ออยู่บ้านอยู่บ้านบ่อยู่บ้าน
อยู่บ้านน่ะทางเอื้อยก็ เมื่ออยู่พุ่น มาพี่ก็อยู่พี่บ่หรือว่าจังใด
โดย บ่อันอันข่อยอันข่อยมามาพีน
มาพี่น่ะแม่นบ่ได้เมื่อ
บ่เมื่อ
เออ
เมื่อเธอเธอนึงข่อยเมื่อยามแม่ข่อย
เออ
ข่อยยาม
คือทางเอื้อยนี่อัน อยู่พุ่นเนาะ
โดย
ถ้าว่ามาพี่อะบ่ได้เมื่อมีแต่ลูกกับผัวเมื่อ
โดย
อ่า มีแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่ากับเจ้าได้ซะเนาะ
โดย
ข้าวนี่ก็คืออัน เบิดพอดีบ่หรือว่าจังใด
เนี่ย
ข้าวนะ ยังอยู่บ่ข้าวเก่าที่ว่า
เออยัง
ยังอยู่แต่ว่าบ่หลาย
บ่หลาย
อืมนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ข้าวที่ว่า อ่าเอามาก็ได้ห้าสิบโลแต่ว่าแบ่งแบ่งกันเอามาพี่น้องเอ้ย เออมีหยังแหน่ที่ว่าทางบ่แสนเพิ่นเอามาให้มื้อนี้
ข้าวอันนั้นเกิบอันนั้น ผ้าห่ม กับอืมขนม
อืม โอ
อัน้นั้น อันดอก ดอกไฟ
<laughs> ดอกไฟแน่
โดย
มาในคืน
ดีดีใจนำแหละ <laughs> มีดอก
น้องๆเพิ่นนี่โอ้ คือสิดีใจเนาะ
โดย
ได้เกิบแน่ได้กินขนมแน่
โดย
ผู้เป็นผัวก็จะดีใจกันนะจ๊ะ
<laughs> ดีใจนำแล้ว
<laughs> มาเดินห้วยดอกไฟไปเจออยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามาเมื่อแรกนี่ทางนั้นอ้ายเพิ่นสิย้ายอยู่บ่เนาะเพิ่นสิเอาขึ้นมาเทิงพี่บ่
เลย โดย มาถึงแล้ว
คือแบบอยู่นำเพื่อนเฮานี่บ่ได้มีดอกไฟเด้อบ่
โดย
บ่ได้มีเลย
บ่มีเลย
เอ
มีแต่
อ
โคมและไตฮะ
มีแต่โคม
โดย
บัดเอาไปสากอยู่ใช่ๆ
นี่งานนั้นอันเฮือนประเพง
อืม
ขอฉากน้ำเพิ่น
ขอสากน้ำเพิ่น
โดย
นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ กลางค่ำกลางคืนนี่ ยากเลยเนาะมืด
โดยโอ้เล็กน้อยก็ให้แล้วยี่ยายยี่ยายว่ะ
อ่า <laughs> มืดงุ่มเท้าอยู่เนาะโอ้
อ่า
บัดเวลากินข้าวได้เฮาเฮ็ดได้ซะ
อันแต่กินแต่ตะวินแล้ว <laughs> โดย
อืมกินแต่เว้น ไผโคมเพิ่นนี่ ใช้เฉพาะแบบว่าตอนกินข้าวซื่อๆนั่นเนาะ
โดย
อ่าใช้แต่ตอนจำเป็นนะพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วอิ่มแล้วก็พากันปิดบัดนี้
โดย
เดี๋ยวจักหน่อยบ่คำสิอั่นอ่าส่องเบิ่งในห้องเพิ่นมันเป็นจั่งใด ผ้าจักโตก็ผ้าผ้าเนาะผ้าห่มนะ
ผ้าห่ม
จักผืนก็
อันนั้นผ้าห่มหน้ากับพื้นหนึง
อืม
ผ้าห่มอันนั้นบ่ได้หน้าช่องพื้นช่องพื้นนั่นแหละ
คบกันอยู่
โดย
คบกันอยู่แต่ว่ามันหนาวเนาะ
น้องหนาว
ลมเลยพี่น้องเลยเนาะ
คนน่ะให้หมดนะหาผ้าห่ม คอยบ่ชื่อ
อืม
บ่มีเงินชื่อเฮ็ดได้ชะ
เพิ่นเพิ่นเอามาจ้าวขายอยู่บ่
อ๋อมาเจ้าขายอยู่ก็บ่มีเงิน
แต่เฮา เฮาบ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย
ผ้าห่มนี่มันแพงเด้พี่น้องคือได้ยินทางอัน บ่แสนเพิ่นซื้อมาว่า ผืนใหญ่นี่ผ้าห่มหนานี่คือว่าสองแสนพุ่นเนาะ
โดย
โอ้ นั่นนะพี่น้องเนาะคืออันทั้งเอื้อยกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
อืมข้าวเที่ยงยังบ่กิน
ก็กินยังเที่ยงยังบ่ทันกินอยู่
โดย
โอ้ คือว่าจังซั่น จังใดอยู่คนเดียวยังบ่อยากบ่
โดย
<laughs> อยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีแนวกินแน่
บ่มีแนวกิน นี่กินแจวนี่ชายแจว
ไผ
นี่
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตเด้อเนาะ
เลย
นี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แจ่ว แจ่วหัวจังไข่บ่นะ
แจวกับผัก นี่ผักผักอัน
เอ
นั่นดอกแคแน่
อ โอเค
โดยผัก <laughs> ผักอันนั้น ขอโมโห
ลูกผัวก็กินข้าวอยู่พี่กันบ่จังเมื่อ
โดย
อืม บัดเพิ่นเมื่อพุ่นเด้อเพิ่นสิอันกินข้าวอยู่ไสบัดน่ะ
มืออยู่พุ่น
เพิ่นเมื่อโบสถ์นะ
เอ
ว่าสี่โมงพู้นมา
อ กิน กินอยู่โบสถ์แล้ว
กินอยู่โบสถ์บ่
โดย
โอ
แต่แล้วกินกับเมื่ออยู่พี่
้ เออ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 เนาะพี่น้องเอ้ย กินอยู่พุ่นแล้วก็มาบัดนี้ มีแต่ว่าตอนแรกนี่สิเฮ็ดนี่ได้กินสู่ลูกสู่ผัวกินบัดนี้มีแนวกินอยู่บ่บัดนี้
อันนั้นมีแต่อันนั้นคอไก่
อื
<laughs> เราไปซื้ออันนั้นเมื่อวานนี้
มข้อไก่ อืมอืมอืม
ซื้ออันนั้นนั่น
ของอยู่ของกินนี่จักสิหาอีหยังเนาะอยู่ใกล้ป่าก็จักสิหาหยังพี่น้องเอ้ย
โดย บ่มีแนวหา
เออพื้นบ่พื้น
มีที่ชื่อกับชื่อคันมีเงิน
<laughs> เพิ่นว่าบ่มีเงินก็อยู่ซั่นเนาะ
<laughs> อยู่โดย
ถ้าว่าไปหาบัดอุปกรณ์การหาอยู่หากินเพิ่นบัดบ่ครบเด้อพี่น้องเอ้ย ฟืนไฟบัดเฉพาะไว้แต่ใต้อัน อยู่แต่ในเรือนซื่อๆบัดน่ะ คือทางอ้ายเพิ่นนี่ อันวันอาทิตย์นี่แม่นบ่ได้ไปเวียกเลย
บ่ไปเวียก
ตอนแลง ตอนแลงเด้อ
วันพุธ ตอนแดงไป
ตอนแลงนี่ไป
โดย
เออ
ไปก็นอนเลยบ่ได้นะ
อืม คือสิอุ่นอยู่ดอกบัดนี้มีไฟมาอั่น
โดย
ไต้แต่เก่ามืดคืออยู่เนาะ
อืม
อ่า เด็กน้อยบัดหนาวสิแฮ่งไห้เด้อเด็กน้อยบัดนี้
โอ้ เล็กน้อยให้ไอ้แม่เอ้ยยีชายนอประหมหนาว่ะบ่มีนะลูกเอ้ยสิ
อืม <laughs> ขนาดเราผู้ใหญ่แท้ยัง
โอ้ยัง
สั่นยกๆเนาะ
โดย
หนาวเด้อพี่น้อง
หนาวจนยกยก
โอ้
บ่ได้อาบน้ำก็คัน
เออ บัดลำบากนะบัดนี้เนาะ
โดย
ถ้าบ่อาบน้ำมันคันกระตนกระโตบัด
โดย
หนาวส่ำใดก็อาบบัดนี้
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย นั่นแหละเนาะก็คืออั่น ดีใจอยู่บ่มื้อนี้
ดีใจน้ำแหละมื้อนี้
ดีใจอยู่
โดยมีแนวกิน
เออ
มีแนวอันนั้น อันหงแน่
มีข้าวมีน้ำแหน่เนาะ
โดย
อืมแบบเคยได้อยู่บ่แบบนี้เอื้อย
บ่เคยได้
บ่เคยได้เทื่อ
เออโดยหากระช่องเธอนี่
สองเทื่อเนาะพี่น้องเอ้ยโอ
โดย้
นั่นนะก็ถือว่าดีมุกดีใจนำเด้อ
โดย
<laughs> อ่าถือว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าสงสารหรือว่าฮักแพงเนาะ
โดย
อยากอ่าเบิ่งแยงครอบครัวเฮา นั่นแหละพี่น้องให้อันเปิดประตูเบิ่งฮะเอ้ยทางน้องจีอัน อยากช่องเบิ่งนี่นะมันเป็นจังไดบ่อนอยู่บ่อนนอนนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่แล้วมีที่ชาติ
เออเด้อเด้อขออนุญาตเด้อเอ้ยเด้อ
นะ โดยเป็นหยังไปโลด
นี่นะ
บ่มีเงินไม่มีคำ
เบิ่งเบิ่ง <laughs> เด้อเด้อเด้อ
ไปเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้เล็กตะปูจะบังเหยียบเด้อเด้อ เล็กตะปูนะ
ค่อยต่ออันนี้
อืม เอานอนนี่เลยบ่เอ้ยนี่
โดยมีที่ชาตินี่แหละปู
โอ้บ่ได้มีเสื่อมีนอนบ่ได้มีเสื่อปูนอนเลยเด้อพี่น้อง นอนสะก็คือปิ่นหัวไปทางไหนปิ่นพี่บ่
เป็นญี่ปุ่นนะ
ปิ่นไปผู้
โดย
โอ้ย
หลายคนนี่นอน
เนาะโคมกับเพิ่นกันนี่โคมเพิ่น
อันนี้แหละเขาใช้
เออเนาะมันเฉพาะแต่แต่กลางคืน
โดย
ใช่อันเฉพาะกินข้าวชื่อใดพี่น้องเอ้ย
โดย
บอกคำทำห้องด้วยว่ากลางคืนนี่เย็น
ยิน
หนาวอีก เพราะว่าสังเกตเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ อ่าผานี่ก็ผาไม้กระจ่างนั้นมันเป็นหูปุ้งปุ้งอยู่ กับนั่นนี่ ถึงหลังคาเพิ่นนี่ นี่ ลมพัดมากก็เย็นเบิดแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าคือเห็นสังกะสีอยู่จ้ะน้ำตารางนะเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดบ่
โดย ยังมาทันเฮ็ด
อืมก็คืออัน
มื้ออื่นแล้วจังเฮ็ด
มื้ออื่นบ่
โดย
ก็เป็นอันทั้งใดก็ทั้งบ่แสนเพิ่นบ่เอามาให้
โดย
อืมเพิ่นเอามามื้อใดได้จักมื้อแล้ว
ช่องมือแล้ว
ได้สองมื้อแล้ว
โดย
อ๋อ ก็คืออันมีแต่ว่าถ้าแต่อ้ายเพิ่นว่างก่อนเนาะ
โดย
ถ้าว่างแล้วจังลงมือเฮ็ดจักแผ่นก็รวมเบิดนะฮู้บ่
บ่ฮู้ละ
อืม
ก็บ่ฮู้บ่บ่นับ
น่าสิพออยู่แล้วว่าเนาะ
โดย
น่าสิพออยู่พี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ว่าถ้าทางอ้ายเพิ่นว่างเพิ่น อ่าหยุดงาน คือว่าแล้วตอนเว้นเพิ่นบ่ได้ไปเวียกเด้เนาะ
โดย
ตอนเว้นเพิ่นบ่ได้ไปเวียกเพิ่นไปแต่กลางคืนเด้อพี่น้อง
โดย
อืม ก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่บ่นำเพื่อนนี่ก็
เออเลี้ยงแต่ไก่ช่องโตซ้ำโตนั่นแหละ
เออ
บ่หลาย บ่มีเงินซื้อ
มันต้องซื้อเอา มาเนาะมันจังแพเนาะ
โดย
เบิ่งนี่มีแต่ไก่ตัวแม่แต่ตัวผู้ตัวดึง
ไก่ยองแน่
โอ้